เฮ้ย นี่ไงบัมเบิ้ลบี เอาละสไปเดอร์แมนตอนนี้เราอยู่ที่งาน What's Up หาดใหญ่ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาตามหาบัมเบิ้ลบีที่เป็นหุ่นยนต์
ใช่ ใช่
ตามหาตัวฉันเนี่ยแหละ แล้วก็เราจะตามหาฮีโร่เพื่อมาช่วยโลก
ใช่
ไปเถอะวันนี้เราจะมาดูว่า What's Up หาดใหญ่ที่นี่ หน้าหอนาฬิกานี่มีอะไร ไป
อ่ะเดี๋ยวฉันขอถอดหน้ากากก่อน
โอเคได้เลย เฮ้ยนั่นไงบัมเบิ้ลบีเราตามหาซะนาน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่อีกตัวหนึ่ง
โอ้โหแต่นี่แต่งตัวบัมเบิ้ลบีมา สุดยอดเลย มีล้อด้วยแปลงร่างให้ดูหน่อยได้ไหม ยอดมาก แปลงร่างกลับได้แล้ว
ทุกคนพร้อมไหม
โอ้ เยี่ยมมากที่เราได้มาช่วยโลกด้วยกัน ดีมาก โอเค งั้นเราไปตามหาบัมเบิ้ลบีตัวใหญ่กันเถอะ ไป มาเร็ว
โอ้โหที่นี่มีชุดการแสดงภาคใต้ด้วยเหรอ
ใช่ นอกจากการแสดงแล้วเนี่ยที่นี่ยังมีดารามาด้วย และที่นี่เนี่ยนะเขาจัดวันที่ 7 วันที่ 8 พฤศจิกายน และก็สัปดาห์หน้า
จริงเหรอ
ใช่ โอ้ สุดยอดมากๆ
เฮ้ย
ที่ไหนๆเพราะว่าวันนี้เป็นหนัง
วันนี้คนเยอะเหลือเกิน
ใช่จริงๆด้วย
เฮ้ยนั่นไงซุปเปอร์ฮีโร่
ปิ้งนะครับคุณจะได้คูปองลุ้นรับทีวี LG 32 นิ้ว
เฮ้ยใช่จริงๆด้วย มีทั้งทอกรีนแลนเทิร์น
1 เครื่องนะครับและโทรศัพท์ Oppo 1 เครื่องต่อ 1 วันนะเท่ากับวันนี้เราแจก 2 รางวัลด้วยกันแหละนะครับ
แล้วก็วันเดอร์วูแมน แต่เหมือนเขาติดภารกิจอะ เอาเป็นว่า เราเข้าไปหาเขาก่อน ถ้าเกิดว่าเขาไปไม่ได้ เราค่อยไปตามหากันเอง
ตอนนี้นะคะภาพที่เห็นอยู่ข้างบนนี้นะคะ
โอเคไป
ตัวมา
Thank you.
ถ่ายภาพเต็มที่อยากถ่ายคู่น้องเกรซได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์แบบใกล้ๆ ใครอยากให้เราถามอะไรนะเขียนคำถามได้เลยนะคะ
เขาไม่ว่างกับเราเลยอะเราต้องไปตามหาที่อื่นแล้ว
ทีวีนะเราเป็นเปิด
ไม่รักก็คือไม่รักไง
เฮ้ยนั่นใครอะบับเบิ้ลบีสวยจังเลย
ชาวหาดใหญ่ทุกคนนะคะ
เขาเป็นดาราเขาชื่อว่าเกตการก้าว
เข้ามาในงานได้นะคะ
โอ้ มางานที่นี่เนี่ยนอกจากเจอซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็ยังเจอดาราสาวสวยซะด้วย
มาฟังกันใกล้
โอ๊ยแต่ตอนนี้ฉันหิวแล้ว
ตัวเอง ผิดไป
หิวแล้วเหรอ ฉันได้ข่าวว่าที่เนี่ยเขามีของมาขายด้วยทั้ง
จะหวังอะไ
จริงเหรอ
ของโอท็อปของภูมิปัญญาแล้วก็ของกินอร่อยอร่อยไปหากันเถอะไป
รมากมาย จะวิ่งตามเงา
ไป
รักตัวเองอีกครั้ง
โอเค คาดว่าตรงนี้แน่เลย ที่เขาขายของกินแล้วก็ของภูมิปัญญาชาวบ้าน ไปเถอะสไปเดอร์แมนเราไปดูกัน เอาล่ะสไปเดอร์แมน
พี่ต้องพูดคำนี้
นี่ไงของกินเพียบเลย
นะครับ ต้องบอกว่าน้องเก
ใช่
โอ้
รซเนี่ย
เฮ้ยนั่นบาร์บีคิว
บาร์บีคิวเหรออ่ะไปเราไปซื้อกัน เอาล่ะตอนนี้เราซื้อบาร์บีคิวแล้วเราไปหาน้ำดื่มกันดีกว่าไป
นะมาเที่ยวที่นี่ของกินเพียบเลย
ใช่แล้วก็กิจกรรมสนุกๆเยอะแยะมากมายเลย โอ้งานดีอย่างเงี้ยต้องมาแล้วแหละพลาดไม่ได้เลยใช่ไหม
เราไปดูหนังกลางแปลงกันไหม
โอ้มีหนังกลางแปลงด้วยเหรอ
เป็นหนังกลางแปลง3 มิติด้วยนะ
โอ้ไม่เคยดูมาก่อนเลยอะหนังกลางแปลงสามมิติไปเถอะไป
ไป เฮ้ยหนังเริ่มฉายแล้วใส่แล้ว
โอเคนี่ไงใส่แว่นสามมิติดูหนัง โอ้สนุกจังเลย
สนุกโอ้โหสู้มันเลย
สนุกมาก
สู้มันเลย
โอ้ เฮ้ย โอ้หนังสามมิตินี่สนุกจริงเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากพลาดมาที่งานนี้นะครับ What's up หาดใหญ่ครับ ดู เฮ้ยนี่ไงบับเบิ้ลบี เจอแล้วโอ้ตัวใหญ่มากเลยอะแสดงว่างาน What's up หาดใหญ่ที่เนี่ยปลอดภัยแน่นอนไม่มีพวก Siren Head ว่าอะไรแน่นอนเพราะว่ามีบัมเบิ้ลบีตัวใหญ่คุ้มครองอยู่ใช่ไหม งานที่เนี่ยปลอดภัยเพราะมีบัมเบิ้ลบีแล้วโอเคไหมเย้ อ่ะปลอดภัยแล้วเรากลับบ้านเย้
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ